สวัสดีทุกคนนะคะ อ่าวันนี้วันดีเนาะ ฟ้าฝนนะฮะอำนวยอวยพรให้กับเรานะฮะ มา เดี๋ยวเรารอเพื่อนสักครู่หนึ่งนะคะ สวัสดีลูกทุกคนนะคะวันนี้ครู มาสั้นๆเนาะก็อยากให้พวกเราทุกคนนะคะได้รู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันดีมากเสมอนะฮะ อืม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรานะคะล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีนะที่ทำให้เราได้ไปต่อแล้วก็สร้างสิ่งดีงามกันนะฮะ อืม อืมสวัสดีทุกคนเลยนะคะ โอเคครูเชื่อเสมอค่ะว่าอะไรเกิดขึ้นมันดีมากเสมอนะคะแล้วก็ทุกสิ่งที่จักรวาลจัดให้ถือว่าเป็นที่สุดแล้วนะคะเราจะไม่ร้องขอสิ่งใดนะคะถ้า ถ้าเรายังไม่ถึงเวลายังไม่คู่ควรเนาะเราก็มีหน้าที่นะคะสร้างความดีของเราต่อนะคะ อืม วันนี้วันดีนะคะขอให้สิ่งดีๆจงคุ้มครองพวกเราทุกคนนะคะเรามาร่วมตั้งโปรแกรมด้านดีกันรู้สึกถึงความโชคดีที่เรายังมีชีวิตอยู่ คิดดูสิคะว่าถ้าวันนี้เราไม่ได้มีชีวิตอยู่แม้แต่ น้ำฝนสักหยดเราก็ไม่สามารถสัมผัสได้แล้วนะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นตอนนี้นะคะมันเป็นสิ่งที่กำลังบอกเราว่าเรากำลังเจอสิ่งที่ดีงามแล้วเราล่ะคะปรับอารมณ์ความรู้สึกของเราให้เป็นสิ่งที่ดีงามจริงหรือเปล่าเราเองสามารถที่จะปรับบวกได้จริงไหมเราเองสามารถที่จะ สร้างความสุขนะ ให้มันเกิดขึ้นในหัวใจได้หรือเปล่าในสถานการณ์อะไรก็ตามเราสามารถปรับบวกได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดวิกฤตต่างๆเราก็สามารถที่จะปรับบวกได้หรือไม่นะคะถ้าเราปรับบวกได้นะคะก็ยินดีด้วยนะคะชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไปอย่างง่ายๆสบายๆในทุกเหตุการณ์สถานการณ์นะคะไม่ว่าครูจะเจออะไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่ครูจะบอกตัวเองเสมอว่าเฮ้ยฉันเอาอยู่นะแล้วเราก็สามารถที่จะสร้างสิ่งดีงามได้ ความสุขมันอยู่ที่ใจเราความทุกข์มันก็อยู่ที่ใจเรามันเกิดตรงไหนเราก็ดับตรงนั้นนะคะดังนั้นเลือกที่จะเบิกบานกัน หนูรู้ไหมว่าทั้งเช้าและก่อนนอนเป็นส่วนสำคัญในการสร้างชีวิตของหนูมากเลยหนูสังเกตไหมว่าถ้าตอนเช้าตื่นมาแล้วหนูหงุดหงิดหนูจะดึงดูดเรื่องราวลบๆง่ายมากนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตอนเช้าหนูคิดว่าเฮ้ยฉันจะตั้งเป้าทำความดีนะคะสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาง่ายเช่นเดียวกันนะคะอ่าครูเชื่อเหลือเกินค่ะว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับหลายๆคนที่กำลังอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนาะอ่า โอเค นะวันนี้ครูมีเวลาจำกัดนะคะอาจจะไม่ได้พูดกับเรามากนะคะแต่ครูรู้ว่าเราเข้าใจครูให้คีย์พิเศษเราไปแล้วนะคะ ปรับบวกได้ในทุกสถานการณ์นะคะไม่ว่าเรื่องอะไรเข้ามาในชีวิตเราหากใจเราบวก สิ่งบวกๆก็จะเข้ามาหาเราค่ะ ไม่มีเรื่องบังเอิญค่ะในขณะนี้นะคะที่ครูกำลังจะจัดงานข้างหน้านี้ฝนกำลังลงนะคะพรมน้ำมนต์ให้กับเรานะคะทุกรอบทุกการทุกงานนะคะไม่ว่าจะเป็นการรับรถของทีมงานทุกคนนะคะฝนตกทุกรอบเลยนะคะแต่จะตกก่อนเสมอนะคะงานวันนี้ก็จะเริ่มพิธีประมาณแปดโมงนะคะตอนนี้ก็โปรยปลายนะคะพนักงานน้องๆนะคะหลังบ้านนะคะก็เก็บกันหลายรอบแต่ครูไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเสียหายอะไรนะคะ เขาตกแบบปะพรมน้ำมนต์เฉยๆนะคะ ก็ทุกอย่างเกิดขึ้นดีมากเสมอถ้าใจเรามันบวกสักอย่างเนาะไม่ว่าเจออะไรก็ตามต่อให้มันเป็นเหตุการณ์เลวร้ายนะคะมันก็สามารถที่จะบวกได้ถ้าใจเรามันบวกนะคะ ไปค่ะ ไปลูก นั่งสมาธิกันนะคะ คุณจะนั่งจะนอนจะยืนได้หมดเลยนะคะ จิตที่มีสตินะคะคือการทำสมาธิรูปแบบหนึ่งค่ะ ขอความเจริญรุ่งเรืองนะคะจงเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนนะคะที่มีการจะปรับปรุงตัวและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันวันนี้นะคะความดีของเราอดีตเป็นยังไงช่างมันนะคะแต่ขอให้เราดีขึ้นในทุกๆวันนะคะถามตัวเองว่าวันนี้ดีกว่าเมื่อวานหรือเปล่านะคะปรับตัวเองให้บวกให้ได้แล้วเราจะรับของขวัญชิ้นใหญ่ไปด้วยกันด้วยรักจากใจจากครูสิตาวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ